เตรียมพร้อมไว้หากเกิดภัยช่วงสงกรานต์ เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดได้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเตรียมตัว และการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเพียงแต่แผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับ ยังมีภัยพิบัติอื่นๆด้วยที่เราอาจจะต้องตระหนัก ดังนั้นการทราบช่องทางการแจ้งเตือน และการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่พวกเราต้องเตรียมพร้อมครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีระบบและแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ช่วยให้ประชาชนได้รับข้อมูลจากการแจ้งเตือนภัยอย่างทันท่วงที ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท โดยมีการแจ้งเตือนภัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางธรรมชาติและภัยพิบัติทางสังคม รวมถึงข้อมูลที่จำเป็นในการขอความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน มาที่ข้อแรกครับ Earthquake ยู เอส จี เอส รายงานแผ่นดินไหวทั่วโลกโดยหน่วยงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐ ต่อมานะครับที่ Earthquake ที เอ็ม ดี ครับ เป็นรายงานแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยา ต่อมานะครับเป็นแอปพลิเคชันจากปภครับก็คือ ดี เอ็ม พี Alert ระบบแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภต่อมาที่ Thai Disaster Alert แอปพลิเคชันแจ้งเตือนภัยพิบัติแบบ Real Time ในประเทศไทย นอกจากการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันหรือระบบต่างๆ แล้ว การรับรู้เบอร์ติดต่อฉุกเฉินก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้ว เราสามารถที่จะติดต่อหน่วยงานนั้นๆ ได้อย่างทันท่วงทีครับ โดยมีเบอร์ติดต่อที่สำคัญดังนี้ มาที่เบอร์แรกเลยครับ เบอร์ที่ทุกคนคุ้นเคย หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่อมาครับ หนึ่งเก้าเก้า แจ้งเหตุไฟไหม้และดับเพลิง หนึ่งหนึ่งเก้าสอง แจ้งรถหาย หนึ่งหนึ่งเก้าห้า แจ้งเหตุอาชญากรรมคดีร้ายแรง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แจ้งคนหาย หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด รวมด้วยช่วยกัน หนึ่งเก้าสอง ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ หนึ่งหนึ่งเก้าหก แจ้งอุบัติเหตุทางน้ำ หนึ่งหกหกเก้า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หนึ่งห้าสี่สาม กรมทางพิเศษแห่งประเทศไทย หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง และ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ตำรวจท่องเที่ยว ทุกคนสามารถแคปรูปนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ การมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในมือสามารถช่วยให้เราตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และเพิ่มโอกาสในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น การรับมือกับภัยพิบัติเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยธรรมชาติและเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแบบนี้ และยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย ท้ายนี้ TNN Tech ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย ท่องเที่ยวอย่างมีสตินะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ